สวัสดีค่ะ เขียวมาแล้ว
<laughs> มา EP หกวันนี้เขียวจะพาไปไหน
จะพาเข้าสวนส้ม
ไป
ไป
เดี๋ยวหมุนกล้องกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบอมมาแล้วแอนแอนแอน
สวัสดีค่ะ เขียวมาแล้ว
<laughs> มา EP หกวันนี้เขียวจะพาไปไหน
จะพาเข้าสวนส้ม
ไป
ไป
เดี๋ยวหมุนกล้องกัน
เห็นไหมอันเนี้ย
เขียวจะพาไปสวนส้มนี่ไป
อันนี้สวนส้มเล็กๆเอาตะกร้ามาเก็บใส่คุณจะเก็บใส่เอาไปนี่ใส่อ่าน้ำพริกกะปิได้นะเปรี้ยว
เขียวเอาตะกร้ามาเก็บสิ เขาเรียกส้มอะไรเธอ
ส้มจี๊ส
จี๊ดคักจี๊ดแน่
จี๊ส
ส้มจี๊ดอันนี้นะ เอาไปยำอะไรนะ เอาไปยำใส่พริกอะพริกป่น
ได้หมดไม่ว่าจะยำอะไรก็แล้วแต่ใส่ใส่ทุกอย่างได้ไป
ตำพริกกะปิก็ได้ เดี๋ยวเอาเอาชิมสิชิมลูกหนึ่ง
อย่าเลยอย่าให้กูชิมเลย
เปรี้ยว
กูเสียว กูเสียวฟัน
อันนั้นมะนาวยาย
อันนี้ก็มีนะอะไรเนี่ย
อันนี้นี่อันนี้ป่าตาลป่าตาลเขียว
ใบลานหรือใบตาล
อันนี้ไงเอ่อ
ต้นปาล์มต้นมะพร้าว
ต้นปาล์ม
อ่า
กูมันเหมือนต้นไอ้นี่มากกว่า
ไอ้นี่ไง แฮงในฟาร์มเพียว
ชื่อ ชื่อเยี่ยเลยโอ้โหอันนี้วาสนาทุกคนเขียวขายวาสนาที่ขายวาสนา
วาสนานี่ดีนะถ้าใครไปปลูกแล้วถ้าออกดอกอะ
ถ้าถูกหวย
จะถูกหวยแล้วก็แบบว่ามันดีน้อยคนนะสังเกตคนที่ถ้าปลูกไม่ออกดอกนะแต่มากูอะดอกอยู่แล้ว ออกทุกวัน
มันดอกอยู่แล้ว อันนี้อันนี้ต้นใหญ่อันนี้ต้นปาล์มต้นใหญ่
อันนี้ต้นปาล์มใหญ่
อันนี้มะนาวมะนาวเดี๋ยวไปพาไปชมสวนสมุนไพรหน่อย
ใช่มาเราจะพาไปสมุนไพรช่วงนี้ช่วงนี้เขียวกินอ่ะขึ้นช่ายหุ่นก็จะ
ไหนไหนดูซิโชว์หุ่นเดี๋ยวมาโชว์หุ่น
นิดนึง
อ่ะเดินเดินแบบที่เดินแบบ
เดินไม่เป็นขาสั้น
ขอ ดอกไม้วันนี้วัน เอ่อวันพุธเนาะ เขาเขายังไม่มาส่งของโต๊ะก็จะยังว่างๆหน่อย
ใช่ มาส่งวันอังคารใช่ไหมฟันอ่ะ
มันส่งวันอังคารเพิ่งมาวันจันทร์นี้
ฟันแองกะแลงกับพิธีคา
อันนี้ผักชีลาวนี่แขวผักชีลาว
อันนี้ก็ อันนี้ผักชีลาวไปใส่แกงอ่อมใส่อะไรนะที่เขาใส่กันอ่ะ
อืมอันนี้อันนู้นนู่นต้นหอม
เออนั่นแหละ
หอมแบ่งหอมแบ่ง บิสโลก
แถวแบ่งใช่ปะ
แบ่ง
กูแบ่งให้มึง แบ่งให้มึงต้นหนึ่งเดี๋ยวซื้อ
อันนู้นนู้นนี่นี่ไง
อันนี้ก็ดีเนี่ยอันนี้คล้ายๆอะไรอ่ะ
อันนี้มิ้นท์ช็อกโกแลตมิ้นท์อ่ะ
เออมิ้น อันนี้อ่า
อันนี้มิ้นท์ไทยนี่
อันไหน
โหระพาเอ้ยไม่ใช่โหระพาสะระแหน่สะระแหน่ไทย
สแน็ค
อืม อันนี้นี่ไงผักชีเอาเอามาให้ดูหน่อยแล้วต้นใหญ่ๆเนี่ยผักชี
อันนี้
<laughs> ผักชีผักชี
พูดเถอะ กูดึงละพังเลยเด้อเจ้านาย
<laughs> ผักชี
ไปสิ
ผักชีอ่าผักชีบ้านเราอะเนาะ
อืมใช่
หอมมากเลยนะ
อันนี้ที่ฝรั่งเขาตัดแล้วไปใส่พวกซุปพวกอะไรเนาะ
โรสแมรี่
นั่นแหละ
ภาษาดัตช์เรียกว่าโรสมาเรน
เหรอ ภาษาไทยล่ะอีโรด
ภาษาไทยเรียกอีโรสเอายืนข้างหน้าสิเอาพาไปฝั่งนู้นไปดูโหระพาสิ
โหระพาด้วยอยู่ฝั่งโน้น
อันนี้จะเป็นโซนสมุนไพรเนาะเจ๊เขียวพาทัวร์วันนี้
มาเลย
ไปให้ดูเขียวลดน้ำหนักเนี่ยเขียวตัวผอม ผอมตรงไหน
ไม่อากาศมันหนาวมันก็คล้ายๆแบบ
อันนี้เป็นผักชีต้นเล็ก
อืมผักชีต้นเล็ก ใช่ใช่ ชอบอันนี้น่ารักดีอะกระจุ๋มกระจิ้ม
อันนี้เป็นอะไรนี่
ฮะ
เอ่อ petersilie
ใช่มันปลูกกระจุ๋ม
petersilie มันเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ
ไอ้นี่ไงที่เขาเอาใส่ ถ้า กูก็จำไม่ได้ชื่ออะไรไม่รู้เอ็งคือมองกูกูอายเนี่ยกูเป็นคนนะ
ก็ petersilie นั่นแหละ petersilie
เออ แต่ว่า
นี่ตะไคร้นี่
ใช่
เขียวขายตะไคร้
ตะไคร้ ตะไคร้นะ ตะไคร้ไม่เชื่อดู ตะไคร้
ซิตูนกราส
มีหมดทุกอย่างจะเอาอะไร ร้านเนี้ยใครมาโอ้โห บังคับลูกค้าซื้อตลอดจะซื้อไหมไม่ซื้อเสร็จกู
อ่ะ จัดไป
ไม่ซื้อเสร็จกู
ใครอยากได้ตะไคร้มาเด้อ
กูพาเข้าหลังร้านเลยนะกูบอกไว้กับผู้ชายมาเนี่ย
อันนี้เอ่อตรงนี้เป็นสลัด
อืมอันนี้สลัดเนี้ยอร่อยนะ
เนี่ย
อร่อยมากชอบ
ลึกสลา
อันนี้กินละ
อันนี้บิสโลกเหมือนกันแต่เป็นต้นเล็กบิสโลกคืออะไรต้นหอมต้น
อืม ซื้อต้องต้องต้องซื้อตะไคร้ไปปลูกอันนี้เรา
เอออันนี้ผักชีโหระพาไปไหนหมดวะเขียวโหระพาหมดแล้ว
อันนี้ก็ชีเหมือนกันโหระพาขายหมดแล้วเนี่ยมีแต่คนซื้อไปเมื่อเช้าก็ซื้อไปตั้งเยอะ มันขายดีไงใช่โหระพา
โหระพาหมดโหระพาหมด ต้องรอพรุ่งนี้มั้งนะเข้ามาส่งของวันพรุ่งนี้
ใช่ เพราะโหระพาหมด ขายดี
ขายดีเหรอไม่ได้ขายต้นไม้เหรอ
จริง สวยปะ
สวย
เรื่องนี้หน้าแบบว่าใสกิ๊ก
เดี๋ยว หมุนกล้องเด้ทุกคนเหมือนแม่กับลูกนะ
อุ้ย
มึงเป็นแม่นะก็เป็นลูก
คือออกจากหน้าคืออาจจะสวยแบ๊วหวาน
วันนี้เจ๊เขียวพาทัวร์นะคะทัวร์แล้วดอกไม้ก็ไม่ค่อยมีวันนี้ร้านจะเป็นเงียบๆหน่อยอากาศไม่ค่อยดี
อากาศไม่ดี
แพรวากับเจ๊เขียวก็จะเดินตะแลดแต่แต่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนห้าโมงเย็น
อืม ใช่เขาก็จะบอกว่า มึงมารับเงินลึงไปเลยนะถ้าเดินแบบเนี้ย
เออรับ รับเงินแล้วก็กลับบ้านไปได้เลย เฮ้ยมีกอไผ่ด้วยเขียวพาไปดูกอไผ่ไปดูกอไผ่กันทุกคนจะพาไปดูกอไผ่
เขาให้
ความไผ่ใครอยากได้หน่อไม้มาเด้อ
นี่ อุ้ยขอบไข่กูจะแซะหน่อไม้แล้วนะ
เขียว เขียวหาหน่อไม้หาหน่อไม้สิ
งานหน่อไม้ ก็ไผ่ก็มีมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอยากได้อะไรอ่ะ
เผื่อให้อากาศร้อนกว่านี้นิดนึงกระพงกระเพรามาหมดครบเสร็จสับ
ไอเนี่ยอะไรนะเออแมงลักอ่ะ
เหลือแต่ ใช่มี
แมงลักก็มี
เหลือแต่เราเอาพวกเอากระทะเอาหม้ออะไรมา
แล้วกระตะเอาหม้อหม้อหุงข้าวเนอะ
ข้าวมาพอเที่ยงปุ๊บผัดกะเพราแม่งเลย
อืม อืมเขียวบอกฝากคิดถึงแฟนคลับหน่อยแฟนคลับคิดถึงมากถามหา
คิดถึงนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้อ่าเม้าส์มอยกับเจ๊เขียวเราก็ผ่านไปถึง อี พี ที่หกหกหกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้น่ะไม่ค่อยได้อัดกับเจ๊เขียวเพราะว่าอะไร ยุ่งเขียวมันมาเองเขียวมันแว้นมาช่วงนี้ <laughs> เขียวมันมาทำงานมันแว้นมาเองไง
แว้นมา แว้นมาเองบางครั้งก็บินมา
มี
มีแจ๊สเป็นส่วนตัว
มีเป็นส่วนตัว ฟ้ามีบินฟ้ามีบิน
ใช่ กระด้งนะบินมา
เขียวเนี่ยดอกไฮเดียเนี่ยพาเพื่อนๆไปดูไฮเดียนิดนึงดอกนี้สวยมาก
ชอบมากเลย สวย จะไม่ซื้อรอเจ้านายทิ้ง
เราเจ้าไหนทิ้งเดี๋ยวเราก็ได้ เดี๋ยวเราก็ได้ไป เราเดินเร็วไปหรือเปล่าเขาจะเวียนหัวไหมวะเขียว
อืมเวียนอะไรกู
นี่ไงดอกไฮเดีย
ไม่เมาถ้ากูเมากูอ้วกสวย
เห็นไหม
สวยรอรอเจ้านายทิ้ง
มีสีอะไร
สีมีสีอมรูหรือพูดภาษาไทยสีอมรู <laughs> สีชมพู
<laughs> สีชมพู
<laughs> สีอมรู
สีอันนู้นสีม่วง
สีม่วงสวยชอบโหถ้าปลูกอะสวยมาก สีขาวก็น่ารักแบ๊วไปอีก
มีแค่สามสีเหรอวะ
นั่นไง
อันนี้ชมพูเข้มชมพูอ่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อมรูอมริวอมรูเข้มอมรูอ่อน ก็ชมพูสีชมพู
<laughs> เหรอ
แล้วก็ดอกอะไรนี่ไงดอกระฆัง
ไหนเออนี่ไงเออ มันชื่อดอกอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่กูเรียกดอกระฆัง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูชื่อมันข้างหน้า
ที่เราทำกันตอนนั้นน่ะคืออะไร
กูรู้ละแต่ว่ากูดูชื่อมันก่อน <coughs> ฟูเซียเออฟุกเซีย
เออพุทเซียคือว่า
ฟุกเซีย
แต่ว่าเราเรียกดอกระฆัง
เห็นไหมสวยไหม
สวยอันนี้ไปแขวนนะไปห้อยที่หน้าบ้านสวย
อันนี้มะเขือพวง
ฮะ
มะเขือพวง
ก็จะแกงไอ้นี่แกงคั่วได้เลยนะ
แกงสิ <laughs> นี่อันนี้ชอบมาก ดอกหน้าบัวดอกหน้าบัว
หน้าวัวไหนแพ้หันมาดิ
เตียงตบ ให้ดู
นะดอกหน้าวัว
นี่นี่ สวยไหม
ก็บอกว่าแพ้คล้ายๆไหมดูสิ
โอ้เขียตบนะ
อืมรักกัน
มีลูกค้าอันนี้สีเหลือง หน้าวัวสีเหลืองฮัลโหล อันนี้สีเหลืองสวย มันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เบญจมาศ เห็นไหม สวยมาก
ว่าสีนี้สวยสีม่วง
บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นแบบเงียบเหงา เบลเยียมแดดไม่ไม่มีเลยวันนี้
อันนี้อะไรดอกพิทูเนียใช่ไหม
พิจูเนียเออ ดอกไม้แห่งความหวัง
ดอกไม้แห่งความหวังหวังเลยเนี่ย
นะให้ดูดอก เอาดอกสวยๆหน่อย
ก็นี่ไงอันนี้สวยแต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ด่างนะแบบว่า
เอายกมา อันนี้มันผสมนี่เหรอ
เอาจะเป็นอะไรล่ะ
เอามาดูสิ
ก็เหมือนกูกับแฟนกูยังผสมกันได้เลย
เหรอ นี่ อันนี้พิจูเนีย
อืม
ชื่อเป็นภาษาไทยก็แบบว่า แปลว่าดอกไม้แห่งความหวังอะไร
ความหวังซื้อไว้เลยเพราะว่าเราหวังเลย
ซื้อไว้เลยหวังว่าจะได้ผัว
ใช่
หวังว่าจะได้อาสาเป็นผัว
อย่าได้ ใช่ นี่กว่าจะได้ผัวฝรั่งเอ้ยใช่ก่อนเมื่อก่อนนะโหฝรั่งเห็นชอบชอบเป็นคนสวยเลือกได้ไง
นี่เรายืนอย่างนี้สวย
อืม สวยนะ
ทุกคนนี่แหละ ใช่ไหมเจ๊เขียวมาหาแล้วเจ๊เขียวคิดถึงเอามึงคุยกับแฟนคลับหน่อยแล้ว
อืม อ่ะคุยคุย
คุยคุย ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
มีการถามหาเดี๋ยวเรา
จ้ามาแล้วมาตามคำสัญญาอย่าเพิ่งทวงอย่าเพิ่งทวง
อาทิตย์ละ อาทิตย์ละ อี พี ก็พอเมาส์มอยกับเจ๊เขียวเนาะอาทิตย์หน้า อี พี หกเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวป่าอะไร
ใช่
จริงๆอยากจะพาไปเที่ยวป่ากระเทียมแต่ว่าฝนมันตกเลยไม่ได้ไปเนี่ยนะ
ใช่ ก็เลยไปดูกระเทียมที่บ้าน
<laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ยังไงก็ใครชอบก็ยังไงเขียว
ไปก็
กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวไปไป
ไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันอี
เนี่ย
พี หน้านะคะบาย
สวัสดีค่ะ